ค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ผักต่อ นะคะ ใส่ ใส่ลงไป มี ทวนก่อนนะคะ มีตำลึง ผักปลัง อ่า ผักขม อ่า อ่อมแซบ ในวันนี้ นะคะ จากสวนเล็กๆ มีไม่เยอะ ดูไม่เยอะ แต่พอเก็บแล้วก็ เนี่ยค่ะ พอสมควรเลยแหละ นะ แล้วก็ สุดท้ายเราจะใส่ใบ โหระพา เพื่อ กระชับ ความหอมของแกงเลียง นะ เขาเรียกกระชับความหอม ถ้า ใครดูแล้วสนใจอยากรับประทาน ขับรถมานะคะ มาได้เลย เดี๋ยวนี้ มาเรียนรู้บทเรียนธรรมชาติว่า เขาจะ รสชาติเป็นยังไงเนาะ ไม่ลองไม่รู้ นะ ชีวิตที่ง่ายๆนะ อย่าทำชีวิตให้มันยาก ทำง่ายๆ เยอะ ผักเยอะ สุดท้ายเป็นผักเยอะนะคะ แกงเลียงผัก แกงเลียงนี่เราเน้นผัก เป็นการ กินผักรวมๆนะคะ รอผักให้ สุกสักหน่อย สักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะ ไปสู่โต๊ะอาหารแล้ว นะคะ ใบโหระพาค่ะ เติม แล้วเราก็ปิด ไฟเลย ค่ะ เสียงเดือดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขึ้นโต๊ะอาหารนะคะ ไปดูอีกทีนึง ว่าเป็นไง